ต่อไฟเข้าไปเพื่อนๆสังเกตดูตรงนี้ดีๆนะครับนี่คือปลั๊กไฟที่ได้มาตรฐานมอกพร้อมรับประกันให้อีกสองปีมีม่านนิรภัยที่ช่วยป้องกันเพิ่มความปลอดภัยเราสามารถที่จะเสียบปลั๊กไฟใดๆเข้าไปได้อย่างง่ายดายแต่ถ้าเป็นสิ่งแปลกปลอมแบบนี้แล้วแล้วก็ต่อให้คุณพยายามใส่ไปเท่าไหร่มันก็จะใส่ไม่เข้าเลยช่วยป้องกันน้องๆหนูๆเอาเหล็กเอาไม้หรือเอาใดๆก็แล้วแต่ไปแหย่รูปลั๊กไฟได้เป็นอย่างดีอันนี้ปลอดภัยสุดๆเลยครับหัวปลั๊กสายไฟและรางปลั๊กออกแบบมาอย่างดีสามารถทนอุณหภูมิได้สูงสุดถึงเจ็ดร้อยห้าสิบองศาโดยที่มันจะไม่ติดไม่ลุกไม่ลามไฟปลั๊กไฟก็ยังเป็นแบบสามขามีสายกาวติดตัวให้มาปลอดภัยทุกครั้งที่เราใช้งานสายไฟทองแดงขนาดใหญ่ได้มาตรฐานขนาดหนึ่ง เอส คิว เอ็ม สามารถรองรับกำลังไฟได้สูงสุดถึง สองพันสามร้อย วัตต์แต่ถ้าคุณนึกไม่ออกแล้วแล้วก็มันสามารถต่อ แอล อี ดี ที วี ขนาด ห้าสิบ นิ้วได้ถึง ยี่สิบสาม เครื่องโดยที่สายนี้จะไม่สะสมความร้อนไว้ภายในตัวแม้แต่นิดเดียวครับ แต่ถ้าคุณใช้กระแสไฟเกินตามมาตรฐานที่เขากำหนดมาแล้วแล้วก็ตัวเบรกเกอร์ตรงนี้จะเด้งออกมาและตัดกระแสไฟทันทีทำให้เกิดความปลอดภัยต่อผู้ใช้งานขนาดเขาก็มีให้เลือกหลากหลายต้องการความยาวของสายไฟเท่าไหร่ไปเลือกเอาเลยครับมีตั้งแต่สามเมตรถึงสามสิบเมตรสินค้าดีมีมาตรฐานมอกไทยเริ่มต้นความปลอดภัยที่สองร้อยกว่าบาทผมปักพิกัดไว้แล้วที่ตะกร้าด้านล่างซ้ายมือตรงนี้ครับ